ทอดปลาดุกนะคะทุกคนกินข้าวเที่ยงเนาะหิวข้าวพี่น้องแต่ว่าอันตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วเด้อพี่น้อง ได้ของเล่นใหม่เนาะข่อยเนาะ ได้ของเล่นใหม่นะทุกคน ได้กระทะอย่างดีเลย กระทะตัวนี้ซื้อมาสำหรับปิ้งย่างเลยจ้าแต่ว่า เอามาทอดปลาก็ได้ผลอยู่ไม่เปลืองน้ำมันด้วย แล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยนะคะทุกคน เหลืองอร่ามงามตาแล้วพี่น้อง ปลาดุกตัดหัวแล้วลูกซื้อมาฝากเนาะ มันบ่มีแดดล่ะพี่น้องฝนมันตกอ่ะ มันไม่มีแดดตากเนาะ ก็เลยเอากระทะตัวนี้มาลองทอดเบิ่งเนาะจ้ะปรากฏว่าได้ผลเนาะ เพื่อนๆคนไหนสนใจ สั่งในต๊อกต๊อกเด้อทุกคนเด้อราคาไม่เท่าไหร่หรอก ไปบอกว่าได้ มันจะกลายเป็นว่าโปรโมทสินค้าไปเนาะ เพราะว่ามันข่อยบ่แม่นเซลล์ขายของ <laughs> ข่อยเอามาทอดให้หมู่เบิ่งซื่อๆ ไม่ติดกระทะจ้ะย่างเนื้อก็ไม่ติด ย่างอะไรต่างๆ ก็จะไม่ติด น้ำมันก็ไม่เปลือง ลองทำกินดูแล้ว ปรากฏว่าได้ผลเนาะส่งต่อเนาะทุกคนเนาะ ใครสนใจก็จัดการเลย เข้าไปดูเลย ไม่ติดกระทะเลยจ้ะ อันนี้น้ำมันใส่น้อยเดียว เนี่ยเนื้อเริ่มจะสุกแล้วพี่น้องเหลืองอร่ามแล้วน่ากินมาก ปลาสดๆเลยนะปลายังไม่ได้ตากแดดเลย ยังไม่ได้ตากแดดเลยทุกคน เราจะทำให้เขากรอบขนาดไหนก็ได้ เห็นปะตับก็ง่ายค่ะทุกคน ลองทำกินดูนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น ปลาเป็นเนื้อเป็นอะไรก็แล้วแต่ทอดไม่ติดกระทะย่างก็ไม่ติด ไม่ต้องใส่น้ำมันอันนี้คือเราทอดเนาะแต่ว่าเราใช้กระทะตัวนี้เนาะ ลองทำกินดูนะคะทุกคน ใครที่ชอบคลิปแม่นันเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยเด้อ สวัสดีนะคะ